คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าบางบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีเงิน และบางบริษัทก็อาจจะมีเงินแต่ไม่มีกำไรไหมครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่หากวันนี้เราเลือกดูเพียงงบกำไรขาดทุน หรือว่ากำไรทางบัญชีอย่างเดียว อาจจะสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับบริษัทได้ เหมือนอย่างกรณีศึกษาที่ผมได้หยิบมาพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของความแตกต่างระหว่างบริษัทที่มีกำไรเป็นเงินสด กับบริษัทที่มีกำไรทางบัญชี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงดีเทลถึงความแตกต่างกันนะครับว่ากำไรที่เป็นทางบัญชีกับกำไรเงินสดต่างกันอย่างไร แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเหตุผลนะครับว่าทำไมครับถ้าวันนี้เราเลือกดูเพียงงบกำไรขาดทุน อาจจะสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนให้กับการตัดสินใจในการลงทุนของเราได้ ซึ่งเนื้อหาวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่กระชับสั้นๆนะครับ วัตถุประสงค์มีเพียงอย่างเดียวครับก็คือให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างกำไรที่เป็นบัญชีนะครับหรือว่ากำไรที่เป็นตัวเลขเฉยๆกับกำไรที่เป็นเงินสดที่จับต้องได้จริงของกิจการ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เรื่องของภาษาที่ใช้แล้วก็เรื่องของเนื้อหาอาจจะไม่ได้เหมือนกับหลักการบัญชีที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปนะครับ เพียงแต่ผมได้ดัดแปลงมาแล้วเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยครับ ซึ่งสมมุตินะครับเราจะตั้งโจทย์ก่อนว่าสมมุติถ้าบริษัท1นะครับในปีปัจจุบันมีการลงทุนในสินทรัพย์1ล้านบาท แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ 100,000 ในรอบปีนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่า ระหว่างกำไรที่เป็นทางบัญชีกับกำไรเงินสด เราจะเห็นความแตกต่างอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนหรือว่ากำไรทางบัญชี ถ้าบริษัทสร้างรายได้ได้ 100,000 เราจะบันทึกเป็นรายได้ 100,000 ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก้อนนี้นะครับ จริงๆแล้วในชีวิตความเป็นจริง มันจะมีต้นทุนหลายหมวด ค่าใช้จ่ายหลายหมวดครับ แต่ผมขอหยิบมาเป็นเพียงแค่ก้อนเดียว หรือว่าส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่าต้นทุนที่มาจากค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักร 50,000 ตรงนี้มาจาก 1 ล้านตรงนี้ ปกติแล้วเวลาบริษัทซื้อเครื่องจักรมาจะมีการตัดค่าเสื่อมขึ้นอยู่กับบริษัทประเมินนะครับว่าเครื่องจักรนี้มีอายุการใช้งานเท่าไหร่ อย่างอันนี้ 50,000 ผมจะสมมุติให้ว่าบริษัทคิดค่าเสื่อมราคาปีละ 5% ซึ่งค่าเสื่อมราคาจริงๆแล้วก็จะมีหลาย2รูปแบบนะครับ เป็นเส้นตรงกับเป็นขั้นบันได อันนี้ผมขอไม่ลงลึกนะครับ ซึ่งสรุปหมายความว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับมาจากค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักร1ล้านนั่นเอง และสุดท้ายครับเมื่อหักรายการค่าใช้จ่ายต่างๆออกหมด เราจะเหลือเป็นกำไรสุทธิ 50,000 อันนี้คือหลักการที่ตรงตัวแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ หักค่าใช้จ่ายทั้งหมด เหลือออกมาเป็นกำไรสุทธิ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในความเป็นจริงในงบจริงๆแล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายหลายหมวด เพียงแต่อันนี้ผมจะมุ่งเน้นเพียงแค่ตัวเครื่องจักรอย่างเดียว เพื่อให้ทุกคนเห็นความแตกต่างนะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ เราจะพบว่าเห็นไหมครับว่าบริษัทนั้นลงทุนในสินทรัพย์ไป1ล้าน หมายความว่า1ล้านตรงนี้เป็นเงินที่บริษัทต้องจ่ายออกไป1ล้าน แต่ ในงบกำไรขาดทุนครับเราจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 50,000 เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าสมมติถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเอาเงินที่เราจ่ายซื้อสินทรัพย์1ล้านมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราจะพบกับการขาดทุนอย่างมหาศาลเพราะเรามีรายได้ 100,000 แต่เราซื้อเครื่องจักรไป1ล้านถ้าบันทึกแบบตรงตัวเลยก็คือเราจะขาดทุนในปีนั้น 900,000 อันนี้คือเหตุผลที่ เขาต้องทยอยตัดค่าใช้จ่ายในรูปแบบของค่าเสื่อมของเครื่องจักรซึ่งอาจจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่เราจะเห็นจุดแรกแล้วครับว่างบกำไรขาดทุนก้อนนี้ครับค่าเสื่อมราคาไม่ใช่เงินที่เราจ่ายไปจริงๆครับ เพราะเงินที่เราจ่ายไปจริงๆมันคือก้อนนี้ครับ1ล้านเดี๋ยวผมขอสรุปงบแรกก่อนนะครับถ้าเราดูงบกำไรขาดทุนหรือว่ากำไรทางบัญชีเราอาจจะไม่เห็นเงินสดจริงๆที่บริษัทจ่ายออกไปครับอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่ถ้าเราดูงบกำไรขาดทุนเพียงอย่างเดียวเราอาจจะไม่เห็นตัวเลข เงินที่บริษัทจ่ายออกไปจริงๆทีนี้แล้วเงินจริงๆอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่งบกระแสเงินสดครับถ้าใครอยากดูรายละเอียดเกี่ยวกับงบต่างๆเชิงลึกผมก็มีทำคลิปไว้แล้วซึ่งคลิปนั้นสมมุติถ้าใครเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่ามันยาวไปหรืออยากให้ผมเสริมส่วนไหนสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับทีนี้มาดูต่อนะครับว่างบกระแสเงินสดเป็นเหมือนเวอร์ชันอัปเกรดของงบกำไรขาดทุนเพื่อที่จะพยายามแปลงครับไอตัวเลขที่เป็นกำไรทางบัญชีนี้ ให้เปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของเงินสดวันนี้คือคอนเซปต์ของงบกระแสเงินสดทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูเรื่องของกำไรที่เป็นเงินสดกันนะครับว่าดูอย่างไร เริ่มแรกนะครับบรรทัดแรกถ้าเราเข้าไปอยู่ในงบเราจะเริ่มต้นด้วยการยกกำไรสุทธิ ในปีนั้นมาครับ เสร็จแล้ว เราจะทำการบวกค่าเสื่อมราคากลับเข้าไปครับเหตุผลที่ต้องบวกกลับเข้าไปนะครับเพราะอย่างที่เราเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าไอ้ค่าเสื่อมตรงนี้มันไม่ใช่เงินที่เราควักจ่ายออกไปจริงๆครับ แต่มันคือตัวเลขทางบัญชีที่มาจากค่าเสื่อมของเครื่องจักรจึงเป็นที่มาทำให้เราต้องบวกก้อนค่าเสื่อมตรงนี้กลับเข้าไป เพราะมันไม่ใช่เงินสดจริงๆที่เราควักจ่ายเข้าไปครับเราเลยจำเป็นต้องบวกเงินที่เราหักออกไปในงบกำไรขาดทุนนั้นบวกกลับเข้ามาเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงเงินสด ที่แท้จริงนะครับ สรุปก้อนนี้นะครับก็คืองบกำไรขาดทุนเนี่ย 50,000 ตรงนี้ไม่ใช่เงินสดที่เราควักจ่ายครับแต่เป็นการบันทึกทางบัญชี แต่ถ้าเป็นงบกระแสเงินสดเราก็เลยต้องบวกก้อนนี้กลับเข้ามาครับต่อมาครับก้อนนี้ครับจะเริ่มสะท้อนแล้วครับว่าในงบกระแสเงินสดนั้นเราได้มีการจ่ายเงินไป1ล้านเห็นไหมครับว่าเรามีเงินจ่ายซื้อเครื่องจักรจำนวน1ล้านครับซึ่งจะถูกบันทึกอยู่ในกิจกรรมการลงทุนนะครับต่อมาครับเราจะพบว่าเงินสดรับหรือจ่ายสุทธินั้นของเรา ในปีนั้นจะติดลบ 900,000 900,000 ตรงนี้มาจากไหนนะครับมาจาก1นะครับบรรทัดแรกคือเรายกกำไรสุทธิมาครับแล้วก็บวก ค่าเสื่อมกลับเข้าไปเพราะเงิน 50,000 ตรงนี้ไม่ใช่เงินที่เราควักจ่ายครับแต่เป็นการบันทึกตัวเลขทางบัญชี นะครับเราจะต้องบวกกลับเข้าไป2ก้อนนี้รวมกันจะเป็น 100,000 นะครับสะท้อนเงินสดที่เรามีจริงๆเสร็จแล้วเราจะนำ 100,000 ตรงนี้ มาหักออกจากเงินสดจริงๆที่เราจ่ายซื้อเครื่องจักรไป1ล้าน สุดท้ายแล้วนะครับเงินสดสุทธิในปีนั้นเท่ากับว่าเราจะจ่ายเงินสดออกไปจริงๆที่ 900,000 ครับการบวกหรือลบไม่ได้สะท้อนว่าดีหรือไม่ดีนะครับเพียงแต่อาจจะขึ้นอยู่กับบริบทของบริษัทนั้นๆนะครับว่าอยู่ในช่วงที่จะขยายกิจการหรือเป็นช่วงที่หยุดขยายกิจการแล้วนะครับซึ่งรายละเอียดดีเทลเชิงลึกผมเล่าไว้ในคลิปยาวแล้วนะครับทีนี้ครับเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมาคิดต่อครับว่าเฮ้ย เงินไม่พอหาจากไหนดี ใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้ผมขออยู่กับปัจจุบันนะครับผมขอไม่นับว่าปีที่แล้วบริษัทมีเงินสดเท่าไหร่มีกำไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมขออยู่กับปัจจุบันเพื่อให้ทุกคนเห็นความแตกต่างสมมติถึงขั้นตอนนี้ครับบริษัทจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาประเมินแล้วเนี่ยเขามีเงินไม่พอนะที่จะซื้อเครื่องจักรใหม่เขาจะหาเงินจากไหนดีซึ่งแน่นอนครับว่าในการหาระดมทุนนะครับเงินที่ได้มาจากการซื้อสินทรัพย์ก็จะมาจาก2แหล่งหลักๆก็คือการกู้หรือการเพิ่มทุนนั่นเองสมมุติในเคสนี้เจ้าของบอกว่าโอเคงั้นขอกู้สัก 800,000 ละกันไม่ได้กู้เต็มจำนวนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าบริษัทนั้นอาจจะมีเงินสดอยู่แล้วสัก 200,000 หรือ 100,000 เดี๋ยวเรามาดูต่อครับสมมติถ้าเกิดกรณีที่บริษัทกู้เงิน 800,000 เราจะพบว่าบริษัทนั้นครับ ได้รับเงินสด จากกิจกรรมการจัดหาเงินครับ นึกภาพตามนะครับเวลาที่เราไปกู้แบงค์ใช่ไหมครับเรากู้ผ่านปุ๊บเงินสดจะถูกโอนเข้ามาที่เจ้าของกิจการนั่นหมายความว่าเราได้รับเงินสดจากการกู้เข้ามา 800,000 ตัวเลขตรงนี้จึงเป็นบวกนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรารวมกันแล้วครับสุทธิในปีนั้นๆครับเราจะพบว่าบริษัทนั้นมีกระแสเงินสดสุทธิติดลบที่ 100,000 บาทจริงๆแล้วในงบจริงๆนะครับเราจะไม่ได้เรียงอย่างนี้เพียงแต่รูปแบบนี้ผมจะทำการจัดเรียงใหม่เพื่อที่จะเล่าได้ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นลบนะครับทีนี้ผมขอสรุปก่อนนะครับว่ามันหมายความว่าอย่างไร มันตีความได้อย่างไรสรุปเคสนี้นะครับถ้าเป็นการมองที่กำไรที่เป็นเงินสดสรุปว่าในปีนี้ครับบริษัทมีการจ่ายเงินซื้อเครื่องจักรจริงๆไป1ล้านบาทส่วนเงินสดที่ได้มาจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับจริงๆก้อนบนนี้เรียกว่ากิจกรรมการดำเนินงานนะครับที่เราต้องเอาก้อน 50,000 ที่เป็นค่าเสื่อมราคาตรงนี้มารวมด้วยนะครับจริงๆแล้วก้อนนี้ มันไม่ได้บอกว่าเราได้เงินสดเข้ามานะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นการปรับปรุงรายการครับเพราะในงบกำไรขาดทุนก้อน 50,000 ตรงนี้จะถูกหักออกเป็นค่าใช้จ่ายแต่ในการดำเนินงานจริงๆครับเราไม่ได้ควักเงิน 50,000 จ่ายออกไป ดังนั้น เราจึงต้องบวก 50,000 กลับเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินสดแต่มันถือว่าเป็นตัวเลขที่เราต้องบวกเข้ามา ให้สะท้อนการดำเนินงานจริงๆว่าเราไม่ได้จ่ายเงิน 50,000 นี้ออกไป จึงจำเป็นจะต้องบวกค่าเสื่อมกลับเข้ามา รวมกันเป็น 100,000 สำหรับกิจกรรมการดำเนินงาน สรุปแล้วคือจ่ายเงินซื้อเครื่องจักร1ล้าน มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน 100,000 หักกบกันแล้วเหลือติดลบ 900,000 นะครับ เพราะว่า จ่ายเงินซื้อมากกว่าที่หามาได้ ทำยังไงต่อดีล่ะ ก็ทำการกู้ครับ กู้มา 800,000 นั่นหมายความว่าสุทธิในปีนั้นแล้ว จ่ายออกไป 900,000 กู้เงินคืนมา 800,000 เงินสดสุทธิอยู่ที่ติดลบ 100,000 ครับ อันนี้คือการตีความของคำว่ากำไรที่เป็นเงินสด ทีนี้ติดลบตรงนี้หมายความว่าไง ไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีนะครับ เพียงแต่มาดูภาพต่อมาครับ ผมจะสมมุติให้กระแสเงินสดสุทธิไม่ติดลบนะครับ คือภาพนี้ครับ หมายความว่าถ้าบริษัทลงทุน1ล้านใช่ไหมครับ กู้เต็มจำนวนเลยนะครับ1ล้าน จะทำให้กระแสเงินสดสุทธินะครับ หรือว่ากำไรที่เป็นเงินสด มันจะเป็นบวกครับที่ 100,000 ทีนี้คำถามที่ว่า ถ้าเป็นลบ กับเป็นบวกแบบไหนดีกว่ากัน อันนี้ทุกท่านต้องลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ เป็นลบไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นลบตรงนี้หมายความว่าการที่เขากู้จัดหาเงินที่น้อย กู้ 800,000 นั่นหมายความว่าจะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่น้อยลงไปด้วย แต่หากเทียบกับการกู้1ล้าน กระแสเงินสดสุทธิเป็นเงินสดนั้นเป็นบวกก็จริง แต่ต้องแลกมาด้วยภาระหนี้สินที่สูงจากการจัดหาเงินครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะบอกไม่ได้นะครับว่ากระแสเงินสดเป็นบวกหรือเป็นลบดีกว่ากันนะครับ บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละธุรกิจ แต่ว่าสรุปแล้วครับ เราจะโฟกัสที่ตรงนี้ครับว่า ถ้าเราดูกำไรทางบัญชี เราจะเห็นตัวเลข 50,000 แต่ในความเป็นจริงแล้วบริษัทนั้นจ่ายเงินออกไปจริงๆอยู่ที่1ล้าน หักกบกับกิจกรรมการดำเนินงานแล้ว เขาจะมีเงินที่จ่ายสุทธิไป 900,000 ตัวเลขนี้ต่างกันเยอะมากนะครับ นั่นหมายความว่าตัวเลขนี้เราต้องดูต่อครับว่าไอ้ 900,000 ที่เขาจ่ายไปเนี่ยบริษัทมีเงินจริงๆหรือไม่ ในปีที่แล้วบริษัทมีเงินสด หรือว่ากำไรสุทธินั้นอยู่ในระดับที่เพียงพอที่จะมาชำระหนี้ ที่จะกู้ได้หรือไม่ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ คอนเซปต์นะครับให้ทุกคนเห็นถึงความแตกต่างระหว่างกำไรที่เป็นบัญชีกับกำไรที่เป็นเงินสด ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเสริมส่วนไหน ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ Case Study การดูงบเชิงลึกเนี่ยผมก็มีทำไว้คลิปหนึ่งนะครับ เป็น Case Study ของบริษัทหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีวิธีการดูงบแบบเชิงลึกอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ ถ้ายังไงถ้าแต่ละคนเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่ามันฟังยากมันยาวเกินไป หรือรู้สึกอย่างไรนะ สามารถเสริมหรือว่าแนะนำกันมาได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ